ดวงรายวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ราศีธนู สำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูในวันนี้นะครับ เป็นวันที่ใดๆก็แล้วแต่ ผมขอแนะนำว่าให้ชาวราศีธนูทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ทำเพื่อตัวเองไว้ก่อน เช่น ออกไปซื้อข้าว เฮ้ย ฉันอยากกินอะไร อ่ะ ฉันสั่งของฉันก่อน อย่าเพิ่งมานั่งคิดว่า เฮ้ย มันจะเป็นเรื่องอะไรที่ต้องซื้อให้ชาวบ้านไหม เออ ซื้อเผื่อคนนั้นไหม คนนั้นอยากกินอะไร คนนี้อยากกินอะไร อย่าพึ่งครับ เป็นวันที่เหมาะกับการทำเพื่อตัวเองที่สุด อะไรที่เราผิดพลาด อะไรที่เราลืมไป วันนี้ขอให้ ชดใช้ด้วยการทำเพื่อตัวเอง จะเป็นอะไรที่ดีมาก เป็นวันที่เหมาะกับการดูแลตัวเอง เป็นวันที่ทำเพื่อตัวเองให้ตัวเอง และมันจะเป็นวันที่มีความสุขของชาวราศีธนูครับ เรื่องราวทางการเงินของชาวราศีธนูนะครับ บางอย่างคว้าจังหวะได้คว้าเลย บางอย่างลุยอะไรได้ลุยเลย เพราะว่าดาวการเงินของชาวราศีธนูโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วเป็นดาวของความเจริญงอกงามประจำวันด้วย มันเลยทำให้ชาวราศีธนูสามารถที่จะมีโอกาสสตาร์ทและพลิกฟื้นดวงชะตาของตัวเองได้จากนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องราวทางการงานก็เช่นกันครับ ทางการงานของชาวราศีธนู อย่าเพิ่งรับปากอะไรใดๆ ก็คือมีอะไรก็รักษาระยะไปก่อน ก็พูดจาก็แบ่งรับแบ่งสู้ อย่าเพิ่งไปตัดประเด็นว่า เอ้ย ฉันเอาอย่างนี้ ฉันต้องเป็นอย่างนี้ ฉันต้องมีความเฉียบขาด ฉันต้องชัดเจน อย่าเพิ่งให้ทำอะไรแบบแบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อนจะออกมาดีครับผม เรื่องราวของความรักของชาวราศีธนูก็เหมือนกันครับ อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่า อุ๊ย มันจะต้องโรแมนติก เธอจะต้องมาเดทกับฉัน บรรยากาศมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าคาดหวังอะไรที่มันดูเป็นจินตนาการและมันไม่ได้อยู่ในโลกของความจริง โลกของความจริงที่ว่านี้อย่าเอาโลกของสังคมเป็นบรรทัดฐานนะครับ โลกของความจริงของชาวราศีธนูกับคนรักเท่านั้นนะครับ ที่เอามาเป็นบรรทัดฐานได้นะครับ ส่วนเรื่องราวของโชคลาภก็เช่นกันนะครับ เรื่องราวของโชคลาภของชาวราศีธนูมีโอกาสมาจาก การลงมือทำการงานล้วนๆเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อะไรที่เป็นความสามารถของชาวราศีธนูแล้วลงมือในการทำมันสามารถเล็งเห็นผลได้แบบชัดเจนเลยครับ ดวงรายวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ราศีมังกร ดวงชะตาของชาวราศีมังกรวันนี้นะครับ เป็นอะไรที่ หลายคนจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ทั้งที่ ถามว่าถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยความเจริญงอกงามมันก็มาหาชาวราศีมังกรนั่นแหละ แต่กลายเป็นว่ามันจะต้องไปรับรู้ไปเห็นความหนืดอืดเฉื่อยชา ทั้งทั้งที่ ถามว่าเอาจริงๆต้องเข้าไปยุ่งไหม ไม่ยุ่งก็ได้ ไม่สนใจก็ได้ แต่ มันเห็นแล้วอ่ะ มันจะทำยังไงล่ะ ถ้าถามผมว่าควรทำยังไงใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่าก็ปล่อยเขาไปเถอะ เพราะบางครั้งคือไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีอะไร เอาตัวเองก่อนดีกว่า เพราะว่าใช้จุดสตาร์ทจากวันนี้นะครับ จะเป็นวันที่ชาวราศีมังกรเริ่มทำโน่นทำนี่เริ่มทำกิจการต่างๆ เริ่มลงมือต่างๆได้ แล้วมันสามารถเล็งเห็นผลได้ด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีมังกรต้องระวังก็คือ คนรอบข้างที่พูดจา สุนัขไม่รับประทานนะครับอาจจะระคายเคืองหูไปบ้างผ่านได้ก็ผ่านนะครับเพราะว่ามันมีเหตุหลายๆอย่างที่ชาวราศีมังกรจะต้องเข้าไปผจญอยู่กับคนปากเสียหรือคนพูดจาไม่น่าฟังนะครับมันอาจจะทำให้เป็นบาดแผลทางความรู้สึกได้เหมือนกันเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีมังกรนะครับไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าห่วงแต่ เป็นเกณฑ์ที่ ต้องตามให้ทันเพราะบางครั้งมีจังหวะมีโอกาสแล้วจังหวะและโอกาสนั้นมันไม่ได้สบจังหวะสบโอกาสกับเรามันก็เลยทำให้ตัวที่จะเกิดขึ้นนะครับมันพลาดไปแต่ถึงแม้จะพลาดไปมันก็มีแผนสองแผนสามของชาวราศีมังกรที่รออยู่อาจจะไม่ได้สำเร็จในทีแรกแต่ก็วนกลับมาใหม่มันยังไงมันก็มีสิทธิ์สำเร็จครับถือว่าใจเย็นก่อนอีกนิดนึงนะครับชาวราศีมังกร เรื่องราวของความรักของชาวราศีมังกรนะครับ บางท่านนะครับที่มีสามีมีภรรยาหรือว่าคนในครอบครัวเป็นโรคประจำตัวอะไรที่ค่อนข้างหนักต้องไปพบหมออยู่ตลอดต้องไปดูแลอยู่ตลอด ถ้าสามารถจัดการเรื่องของสุขภาพได้ก็สามารถจัดการได้นะครับอย่างเช่นประมาณว่าเอาเขาไปไว้ที่โรงพยาบาลให้หมอตรวจสดแล้วก็วิ่งไปตลาดจัดการของให้เสร็จแล้วค่อยวิ่งกลับมารับเป็นวันที่ชาวราศีมังกรต้องจัดการทุกอย่างให้มันเบ็ดเสร็จให้มันเรียบร้อยได้แต่ทุกอย่างที่ดูเหมือนเรื่องยากกลับกลายเป็นเรื่องง่ายของชาวราศีมังกรครับ เรื่องราวของโชคลาภนะครับมีโอกาสจะได้โชคลาภจากหุ้นส่วนคนที่ทำงานเหมือนกันคนที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันจะนำหุ้นส่วนและ connection ต่างๆที่สามารถนำไปสู่เรื่องของโชคลาภมาให้ชาวราศีมังกรได้ครับดวงรายวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ราศีกุม ดวงชะตาชาวราศีกุมในวันนี้นะครับขอให้เป็นวันที่ ยังมีความอดทนอย่างหนักแน่นและมั่นคงอีกวันหนึ่งนะครับ อีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยก็จะเริ่มขยับองศาละชาวราศีกุมก็จะค่อยๆหายใจหายคอคล่องขึ้นนะครับทั้งเรื่องราวส่วนตัวแล้วก็เรื่องราวทางการเงินนะครับแต่ ผมเตือนอย่างนึงนะครับเวลาดาวมันโคจรวิปริตแล้วเวลามันเตรียมที่จะขยับเนี่ยมันมักจะหาเรื่องวุ่นวุ่นหาเรื่องให้วายป่วงมาให้ชาวราศีกุมได้เสมอเสมอเลยนะครับไม่ใช่แต่ราศีกุมนะครับราศีอื่นก็เหมือนกันครับเวลามันมีดาวไปกระจุกแล้วก็โคจรวิปริตอยู่หน้าราศีไหนเนี่ยมันก็จะส่งผลกับราศีนั้นเหมือนกันครับดีหน่อยก็คือแค่มันไปส่งผลแบบ นิดๆนึงหรือแบบพอประมาณแต่อันนี้ดันไป ส่งผลแบบประเภทว่า โคจรวิปริตสองดาวแล้วไปทับกับดาวใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมต้องเตรียมตัวรับแรงปะทะนะครับรับแรงปะทะในเรื่องของความเจริญงอกงามเรื่องของ บริวารเรื่องของเด็กๆลูกน้องต่างๆนะครับมันอาจจะประเดประดังเข้ามาพร้อมกันในช่วงวันสองวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าแนะนำอีกสักนิดนึงนะครับชาวราศีกุมนะครับลองไปดูดวงรายสัปดาห์ที่ผมลงไว้หน้าเพจผมนะครับชื่อเดียวกับในต่อตอนนี้เลยนะครับ อันนี้เข้ากับเข้าเรื่องต่อนะครับก็คือว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยอย่าพึ่งไปรับปากอย่าพึ่งไปแบบว่าเฮ้ยจัดการให้มันเสร็จๆเลยอย่าพึ่งไปใช้เงินแก้ปัญหานะครับมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยคือเสียสถานะเสียความมั่นคงไปเลยมันทำให้สถานะความมั่นคงของชาวราศีกุมเรื่องการเงินเนี่ยสั่นคลอนได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยอิทธิพลของพระเกศที่ยังเล็งราศีกุมอยู่เนี่ยมันจะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสไปเชื่อเพื่อนประเภทว่าเฮ้ยเองจ่ายไปก่อนเดี๋ยวข้าโอนให้ทีนี้ก็วงแตกเหมือนเดิมครับอดนะครับกลายเป็นกระเป๋าเงินรั่วไปเลยนะครับชาวราศีกุมอีกอย่างเรื่องราวทางการเงินนะครับ ชาวราศีกุมกับเรื่องทางการงานเนี่ยก็จะมาด้วยกันมันจะกลายเป็นว่าการที่ต้องรวมหัวกันทำงานหลายๆอย่างหรือต้องไป หุ้นกับใครอย่างเช่นประเภทว่าเราทำเองได้ไม่หมดต้องไปจ้างคนอื่นมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่วุ่นวายมากเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเฮ้ยนี่มันผ่านหยุดยาวมาอาทิตย์นึงแล้วนะเสร็จได้หรือยังเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะครับให้มันหลังจากนี้ไปก่อนเพราะว่าถ้าไปตามอะไรในช่วงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นการขัดลาภตัวเองแล้วสิ่งที่แทนที่จะดีแทนที่จะได้พังเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตแบบปกติไปก่อนนะครับแต่ต้อง ระวังเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแล้วก็เรื่องของบริวารถ้าใครที่ต้องอยู่กับลูกๆหลานๆหรือเด็กๆมีเด็กๆอยู่ในบ้านระวังนิดนึงครับมันจะป่วนเรามากกว่าปกติเพราะฉะนั้นมันอาจทำให้อารมณ์เราขุ่นมัวได้ง่ายเหมือนกันนะครับดวงรายวันวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปดราศีมีนดวงชะตาชาวราศีมีนในวันนี้นะครับหากได้รับ เกียรติยศ เช่น ได้รับการเชื้อเชิญไปงานลูกคนมีสีเป็นข้าราชการท้องถิ่นเป็นคนมีหน้ามีตาหรือบางทีอาจจะเป็นลูกเป็นหลานของคนที่มียศมีตำแหน่งห้ามปฏิเสธนะครับซึ่งบางครั้งอาจจะรู้สึกผะอืดผะอมขมคอกับงานพวกนี้แต่ไปได้ก็ไปนะครับเพราะว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องของ connection เหมือนกันซึ่งดวงของชาวราศีมีนในวันนี้นะครับ connection ทางสังคมก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างเช่นบางท่านเนาะมีพ่อแม่เป็นข้าราชการแล้ว จะบอกว่ายังไงล่ะเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เขามีงานแสดงความยินดีงานเลี้ยงเขาเชิญพ่อแม่ไปไอเราก็อายุรุ่นเราคราวเดียวกับเขาก็จำเป็นต้องไปก็ไปเถอะครับทางทางที่ไม่ได้อยากจะไปก็จำเป็นต้องไปนะครับอาจจะไปแล้วรู้สึกไม่สนุกแต่บางทีการไปเพื่อเป็นเรื่องของภาษีสังคมก็เป็นสิ่งจำเป็นของชาวราศีมีนนะครับ ซึ่งการไปออกงานสังคมครั้งนี้ชาวราศีมีนอาจจะได้ยินถ้อยคำที่อาจจะกระดากหูไปบ้างหรืออะไรที่มันแบบ เปลี่ยนนิสัยกันบ้างหรือคนเคยนับถือพอเห็นสภาพแบบนี้แล้วไม่น่านับถือเลยก็ทำใจให้ถือว่าไปมองความเป็นจริงของโลกที่มันเป็นแล้วกันนะครับเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีมีนนะครับอย่าพึ่ง ใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับหรืออย่าเพิ่งสั่งของอย่าเพิ่งออเดอร์ใดๆนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะต้องจ่ายเยอะแล้วของไม่ตรงปกเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วค่อยสั่งค่อยตกลงกันเรื่องเงินหรือว่าเดี๋ยวค่อยติดต่อไปเรื่องเงินจะดีกว่านะครับเป็นจุดที่ปลอดภัยกว่าสำหรับชาวราศีมีนนะครับเรื่องงานก็เช่นกันนะครับเรื่องงานสำหรับชาวราศีมีนอาจจะมีโอกาสที่จะวีนแตกได้ง่ายๆเพราะอยากให้มันเป็นอย่างหนึ่งผลที่ออกมาอาจเป็นอีกเรื่องนึงอยากให้มันได้แบบนี้ดันออกมาไปได้แบบนั้นเพราะฉะนั้น อย่าพึ่งไปใส่อารมณ์กับมันทั้งหมดครับถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรื่องราวความรักของชาวราศีมีนนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพราะอาจมีเหตุที่คำพูดที่พูดจาไม่น่ารักของทั้งสองคน อาจหลุดออกมาได้นะครับอย่างราศีมีนเองหรือว่าคนรักเองเนี่ยก็จะมีสิทธิ์หลุดคำพูดที่ไม่น่าฟังได้นะครับถ้ารู้ว่าอารมณ์เริ่มขึ้นละแยกมุมนะครับคนละมุมเลยอ่ะถ้ามีบ้านสองชั้นก็คนหนึ่งชั้นบนคนหนึ่งชั้นล่างเลยจะดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นถ้ามันบาดหมางกันคำพูดมันไม่ถูกหูกันมันจะยิ่งเป็นบาดแผลที่มันใหญ่และลึกไปข้างหน้านะครับอันนี้เป็นผลที่ไม่ดีเลยนะครับต้องระวังเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกพอสมควรนะครับส่วนเรื่องโชคลาภ จะใช้ว่าไม่มีโชคลาภเลยก็ไม่ใช่นะครับแต่ประเด็นก็คือ มันเป็นเรื่องราวที่ อยากให้มามันไม่ทันใจแล้วกันอย่างนี้ดีกว่า อยากให้มันทันใจมันไม่ทันใจอยากให้มันได้ตามปรารถนาแต่มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับเรื่องโชคลาภว่ามันจะต้องมาวันนี้ฉันจะต้องได้ อย่าเพิ่งนะครับแต่มันมาแน่ครับแค่ช้าไปนิดนึงแค่นั้นเอง